ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 4 มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ของดีไม่มีพลาดแมนยูลิเวอร์พูลโผล่แย่งคว้ามิดฟิลด์จอมแกร่ง โดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ของเรานะผม และก็หงแดงลิเวอร์พูลนะฮะตกเป็นข่าวเข้ามาร่วมแย่งคว้าตัวกองกลางจอมแกร่งมาเสริมทัพ โดยงานที่ผมทางโชโดฟิชเจนนะฮะสื่อในสเปนรายงานมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ของเรานั้น แล้วก็หงแดงลิเวอร์พูลเข้ามาร่วมวงในการแย่งคว้าตัวดีแคนไรท์กองกลางทีมชาติอังกฤษของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาเสริมความแข็งแกร่งนั่นเอง สำหรับไรท์วัย 21 ปีรายนี้สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรับและก็กองหลังนะฮะและก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวาให้กับต้นสังกัดนะครับผมทำให้ตกเป็นข่าวกับทางสิงห์ครามเชลซีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายดีลนี้ก็ไม่เกิดขึ้นจนได้ เนื่องจากเวสต์แฮมตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง 80 ล้านปอนด์แต่เชื่อกันว่าสิงห์บลูนั้นก็ยังไม่ได้ลดความสนใจในตัวของไรท์คนนี้แต่อย่างใดเลยนะ อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากทางสื่อแดงกระทิงดุระบุเลยว่าแมนยูของเรานั้น และก็ลิเวอร์พูลรวมถึงแมนซิตี้คือ 3 ทีมล่าสุดที่สนใจจะคว้าตัวไรท์คนนี้ ซึ่งทั้ง 3 ทีมรวมไปถึงเชลซีก็ได้มีการติดต่อไปหาเวสต์แฮมนะฮะเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะคว้าตัวไรท์คนนี้มาเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้ หรือช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้าก็เร็วๆนี้ ทั้งนี้รายงานเพิ่มเติมมาว่าเวสต์แฮมนั้นหวังจะรั้งให้ไรท์คนนี้นะฮะอยู่เป็นกำลังสำคัญของทีมต่อไป และก็เตรียมยื่นข้อเสนอต่อสัญญาจนถึงปี 2026 นั้น ให้นักเตะได้พิจารณา และก็เพื่อกันท่าบรรดาสโมสรที่หวังจะมาพลาดนักเตะของพวกเขาไปจากถิ่นลอนดอนสเตเดียมนั่นเอง โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะดีแคนไรท์คนนี้ก็เป็นหนุ่มเนื้อหอมขึ้นมาอีกครั้ง ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เปิดชื่อ 4 นักเตะแมนยูที่พร้อมจะปล่อยตลาดหน้าหนาวในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยเราไปเปิดชื่อ4นักเตะที่ทางแมนยูของเรานะฮะพร้อมจะปล่อยจากรังโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวนี้ โดยกันที่ทางนารุอมนะครับผมโอเล่กันตชานั้นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ของเรานั้นกำลังนำทัพไปแสดงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษหลังลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 16 เกมไม่ทั้งหมด 33 แต้มเท่ากับทางจ่าฝูงลิเวอร์พูลเพียงแต่ผลต่างประตูได้เสียเป็นรองเท่านั้น ขณะที่ตลาดนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เริ่มเปิดทำการแล้วนะฮะและคาดกันว่าแมนยูของเราอาจจะมีการเสริมทัพอีกครั้งรวมทั้งจะโละผู้เล่นบางรายออกไปจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ส่วนด้านดีแอตเลติกได้ผมสื่อเมืองผู้ดีเปิดเผยชื่อ4นักเตะที่ปีศาจแดงนั้นพร้อมจะปล่อยโดยมีใครกันบ้างไปดูกันได้เลยครับเริ่มจากนะฮะเซอร์คิโอโรเมโรคนแรกกันเลย โดยปีศาจแดงพร้อมจะปล่อยตัวเซอร์คิโอโรเมโรเนี่ยผู้รักษาประตูชาวเจนไตหลังในทีมมี2นายทวารอย่างดาบิด เดเคอาและก็ดีนแฮนเดอร์สันอยู่แล้ว ซึ่งแมนยูต้องการค่าตัวของโรเมโรวัย 33 ปีรายนี้แค่ราวประมาณ 2 ล้านปอนด์หรือประมาณ 80 ล้านบาทเท่านั้น หลังเหลือสัญญากับทีมถึงสิ้นปีมิถุนายน 2021 นี้ โดยโรเมโรเนี่ยซึ่งลงเฝ้าเสาให้กับทางแมนยูไปแล้วทั้งสิ้นนะฮะ 61 นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางซามโดเรียเมื่อปี 2015 กำลังได้รับความสนใจจากทางไบรตันซึ่งหวังจะดึงเขาไปแทนที่แมตต์ไบรอันที่เตรียมโบกมืออำลาทีมรวมถึงสโมสรในศึกฟุตบอลเมเจอร์ซ็อกเกอร์นะฮะหรือว่า MLS ของสหรัฐอเมริกากันอีกด้วย เข้ามาคนที่ 2 ก็จะเป็นมหาเทพเจสซี่ลินการ์ด แมนยูเพิ่งจะได้ใช้เงื่อนไขต่อสัญญามหาเทพนะฮะไปชาวอังกฤษออกไปอีก 1 ปีส่งผลให้จะได้อยู่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดไปถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ซึ่งในฤดูกาลนี้โซชายังไม่ส่งลินการ์ดคนนี้ลงเล่นเลยทั้งในพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยให้โอกาสแค่รายการคาราบาวคัพเท่านั้น แม้ว่าปีศาจแดงเพิ่งจะต่อสัญญากับกองกลางวัย 28 ปีรายนี้ แต่ก็พร้อมจะปล่อยจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาว หากได้ข้อเสนอที่น่าพึงพอใจ โดยทีมที่ให้ความสนใจอยู่ก็คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั่นเอง ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นมาร์กอส โรโฮ วัย 30 ปีรายนี้โดยส่งไปให้กับทางเอสตูเดนเตสสโมสรในอาร์เจนตินานะฮะบ้านเกิดยืมไปใช้งานในช่วงที่ผ่านมาหลังไม่อยู่ในแผนการนำทีมของโซชาและเวลานี้ทีมก็พร้อมจะขายขาดนั่นเอง แม้ว่าโรโฮจะมีชื่อเป็นหนึ่งใน 25 นักเตะที่ถูกลงทะเบียนในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะของทางปีศาจแดงแต่ก็ไม่ได้ให้โอกาสในการลงสนามมากมายสักเท่าไหร่นักโดยต้องไปเล่นร่วมกับทีมสำรองอายุต่ำกว่า 23 ปี สำหรับทีมที่ให้ความสนใจแข้งอาร์เจนตินนั้นไปเสริมแนวรับก็จะมีนิวคาสเซิลกับทางเชฟฟิลด์นั่นเอง และคนสุดท้ายคนที่ 4 นะฮะฟิลโจน ก็หลัง 28 ปีรายนี้ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเวลาที่ได้โอกาสลงสนามในฤดูกาลที่ผ่านมาแถมบาดเจ็บตอนแอดอีกต่างหากและซีซั่นนี้ก็มีในแผนการนำทีมของโซชาหลังไม่ส่งชื่อลงเล่นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเลย โดยโจนคนนี้ย้ายจากทางแบล็กเบิร์นโรเวอร์มาร่วมก๊วนปีศาจแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2011 นะฮะในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันโดยลงเล่นให้กับทีมไปทั้งหมด 224 นัดทำได้ 6 ประตูซึ่งในเวลานี้ทีมที่สนใจใช้บริการโจรก็จะมีเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเบิร์นลีย์และก็ดาร์บี้เคาน์ตี้นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็เป็นการพูดถึง4นักเตะแมนยูที่พร้อมจะปล่อยในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะมีใครนั้นได้ออกไปและจะมีใครนั้นได้เข้ามาต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ อยากได้จริงจังเลยนะเนี่ยแมนยูวางตัวดาวยิงสถิติโหดเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในการเสริมทัพ โดยงานนี้นะผมทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ของเรานะฮะตกเป็นข่าววางตัวนักเตะที่เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในการเสริมทัพในปี 2021 นี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยซันเดย์มินเรอร์สื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ของเรานั้นสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวางตัวเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ของทางเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ไปเป้าหมายเบอร์หนึ่งในการดึงเข้ามาสู่โอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงปีใหม่นี้ สำหรับฮาแลนด์วัย 20 ปีรายนี้ระเบิดฟอร์มสร้างชื่อกับตนเองกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่อันตรายที่สุดของโลกแล้วซัดให้กับทางดอร์ทมุนด์ไปแล้วทั้งหมด 33 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 32 นัดรวมทุกรายการและก็ตามรายงานจากทางสื่อดังแดนผู้ดีระบุเลยว่าโอเล่กุนซานั้นผู้จัดการทีมแมนยูของเรายังคงเป็นแฟนตัวยงของทางฮาแลนด์อยู่นะและก็ได้วางตัวฮาแลนด์คนนี้เป็นเป้าหมายอันดับที่ 1 ที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมในปีนี้ ทางนี้แม้ว่าแมนยูนั้นจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนักกับทางมิโน่ เรล่านะฮะเอเจนต์ของฮาแลนด์คนนี้เนื่องจากเรล่านั้นมักจะออกมาให้สัมภาษณ์ปั่นป่วนยูไนเต็ดอย่างเช่นกรณีล่าสุดที่เขาเนี่ยออกมาบอกว่าช่วงเวลาของบ๊อบบ้าคนนี้กับแมนยูนั้นจบลงแล้วเป็นต้นแต่ทางโซชาก็พร้อมจะกัดฟันเจรจาเรื่องฮาแลนด์กับทางเรล่านะฮะเพราะฮาแลนด์นั้นคือนักเตะที่โซชาต้องการมากที่สุดเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ปีศาจแดงมีความมุ่งมั่นในการจะคว้าตัวฮาแลนด์รายนี้ก็ทำพวกเขาเริ่มที่จะลดความน่าสนใจในตัวของเจดอนซานโช ไปทีมชาติอังกฤษของทางดอร์ทมุนด์เช่นกันเนื่องจากฟอร์มของเขาตกลงไปอย่างน่าใจหายและมองว่าไม่ใช่นักเตะที่จะต้องทุ่มเงินมากกว่า100ล้านปอนด์ในการดึงตัวมาร่วมทีมขณะที่ฮาแลนด์นั้นมีค่าสัญญาอยู่ที่70ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ถูกกว่าทางซานโชเลยก็ว่าได้นะครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะไม่ฮาแลนด์ก็ซานโชนี่แหละครับผมแมนยูของเราสนใจซะเหลือเกิน ตั้งแต่ตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะที่มีข่าวแต่ก็ไม่ได้ตัวบรูโน่เฟอร์นันเดสแทนซึ่งปีนี้ก็ไม่แน่อาจจะหยิบยกขึ้นมาอีกครั้งก็เป็นได้ก็ต้องรอลุ้นกันนะฮะในความสามารถของทางโซชา เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับไปไม่แปลกใจผีทำแต้มเท่ากับหงส์ชี้ผิวอังกฤษปีนี้สูสีที่สุดคาดเดาผลไม่ได้เลย โดยกันที่ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของทางแมนซิตี้ได้กล่าวถึงสถานการณ์ลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ในศึกฟุตบอลอังกฤษมาว่าตอนนี้อะไรเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นในช่วงเดือนมกราคมและก็กุมภาพันธ์ซึ่งซิตี้นั้นมีเกมอยู่ในมือถึง2เกมก็จริงแต่ถ้าแพ้ทั้ง2นัดอะไรเกิดขึ้นได้เหมือนกันทุกนัดหนักหนาสาหัสหมดเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการพยายามใจเย็นตนได้ยินมาตั้งแต่ก่อนย้ายมาคุมที่นี่มาว่าทุกทีมที่แพ้ชนะกันได้หมดตอนแรกก็ไม่รู้สึกอะไรจนตอนนี้จึงมองเห็นแล้วผลการแข่งขันคาดเดากันไม่ได้จริงๆเลยนะ โดยเป๊ปได้กล่าวถึงกรณีที่แมนยูของเราทำแต้มขึ้นไปเท่าจ่าฝูงลิเวอร์พูลมาว่าดูเหมือนว่าทางนารุโอมนั้น ดูจะแฮปปี้ที่สุดแล้วในตอนนี้ แต่โดยส่วนตัวไม่ได้หนักใจเรื่องแมนยูสักเท่าไหร่นัก เพราะตอนนี้ห่วงเรื่องของทีมตนเองมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะของเขาทั้ง 5 คนติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยต้องพยายามคิดวางแผนใช้งานผู้เล่นที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง โดยเป๊ปได้กล่าวต่อไปว่าแมนยูนั้นขึ้นไปอยู่ในจุดนั้นก็เพราะพวกเขาคู่ควรไปอยู่ ตั้งแต่ตนรับงานคุมทีมแมนซิตี้เขาคาดมาว่าปีศาจแดงนั้นจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพียงแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วยังเป็นไปไม่ได้เท่านั้นเอง เพราะนี่คือศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั่นเองครับนะผมนี่นะฮะเป๊ปยังบอกเลยว่าดูแล้วเนี่ยการชิงแชมป์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในปีนี้ค่อนข้างจะสูสีกันซะเหลือเกิน ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้านะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ